สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Nike flght legacy ตัวนี้เป็นตัวสีน้ำเงิน เรามาดูกล่องกัน กล่องก็ธรรมดา ไม่มีอะไร เป็นกล่องคล้ายๆ Nike รุ่นธรรมดาทั่วไป Nike ตัวนี้ จะมีความสูงประมาณครึ่งข้อของเรา แล้วก็วัสดุ ตรงด้านล่างจะมีเป็น Nike Air นะครับ ช่วยรองรับแรงกระแทก แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยทำจากหนัง แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่หนังแท้ครับ การเย็บรองเท้ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับด้านหน้าก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ ยังมีตะเข็บหลุดออกมา แล้วก็การตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าจะมีคำว่า Flight Air แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นปักด้วยด้ายสีน้ำเงิน Nike Air ตัวนี้ก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ใส่เดินในชีวิตประจำวันแล้วก็ใส่ไปเที่ยว แต่ความรู้สึกใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ แต่ว่าด้านในรองเท้าเนี่ย เดี๋ยวผมแกะให้ดู ตัวด้านในเนี่ยเขาจะตรงส้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีผ้าหนาๆทำให้เราไม่เจ็บครับ เวลาสวมใส่ แต่ว่าพื้นรองเท้าอ่ะ ตอนที่ผมลองก็พอดีนะครับ แต่พอเอามาลองใช้งานจริงอ่ะเหมือนยังหลวมอยู่นิดหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยเข้ากับรองเท้าครับ เวลาเดินทั้งวันเนี่ย จะรู้สึกเจ็บ เหมือนมันไม่ค่อยเต็มเท้าเท่ากับ Nike รุ่น Running อะไรเงี้ยที่เอาไว้ใส่วิ่ง พื้นรองเท้าที่เขาให้มาจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้มครับ แล้วก็มี Nike สีขาว ตัวลิ้นรองเท้าก็บุผ้ามา หนาหนาเหมือนกันครับ การระบายอากาศ ผมว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังมีรูให้ระบายอากาศบ้าง แล้วก็ ถ้าใส่โดนน้ำเนี่ยก็ยังกันน้ำได้แต่ว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ระหว่างที่ใช้งานเนี่ยมีการใช้ผ้าเปียกเอามาเช็ด แต่ว่า เดี๋ยวเอาข้างนี้ให้ดู พอเอาผ้าเปียกมาเช็ดนะครับ ตรงด้านสีที่เป็นพื้นที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ย เปื้อนมายังด้านหน้ารองเท้าที่เป็นสีขาว ทำให้เหมือนเป็นสีตก แล้วพอลองเช็ดก็ไม่ออกตรงจุดนี้ต้องระวังด้วยถ้าจะซื้อมาใช้ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานมา ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วแต่ว่าหนังเริ่มมีรอยย่นแล้ว ก็ใส่เดินทั้งวัน ใส่ใช้งานทั้งวันแล้วก็การงอของพื้นรองเท้า ก็ ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ก็รับแรงกระแทกได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าที่บอกว่าเอามาแล้วใส่ไม่ค่อยพอดีอ่ะผมก็เลย นำพื้นรองเท้า จากยี่ห้อ Asics มาลองใส่ทับไปเลยครับก็ รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย ทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยมัน เต็มเท้าแล้วก็เวลาเดินสบายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถ้าใส่คู่นี้ถ้าใส่ถุงเท้า ควรจะเป็นถุงเท้ายาวครับเพราะว่า ตรง ที่หุ้มข้อมันจะทิ่มตรงส้นนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคาเนี่ย ไม่แพงครับรุ่นนี้ น่าจะอยู่ราวๆ 1,500 บาท รวมส่วนลดอะไรแล้วแต่ว่าราคาป้ายอยู่ประมาณ 2,300 2,500 ครับ แต่ว่าเราสามารถไปซื้อได้ตามเอาท์เล็ตในราคาที่ไม่สูง โดยรวมแล้วการสวมใส่ก็เฉยๆครับแต่ว่ารูปลักษณ์ชอบก็เลย จัดมา น่าจะเป็นรองเท้าที่ใส่ใช้งาน เป็นครั้งคราวมากกว่าถ้าใส่เป็นประจำนี่แนะนำจะเป็นคู่อื่น เพราะว่าถ้าใส่ทั้งวันรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ พอได้อยู่เดี๋ยว จะลอง สวมใส่ให้ดูนะครับ